เอาละครับตอนนี้ เราดูเด็กรุ่นใหม่ต่อยกันนะครับ มันไม่เท่าไหร่แต่ตอนนี้มีแต่ไสยศาสตร์ วิทยาศาสตร์แม่ เยอะครับตัวบุญเนี่ยอาจารย์นี่ครับดูนี่นะ เดิมพันไปกลับครับ 4,000 บาทคู่นี้ ถ้าไม่ครบ3 ยกห้ามหามนะครับพี่น้อง ลากเลยครับลาก คู่นี้ผมคิดว่าจะได้ลากลงนะครับไม่ได้หามลง <laughs> เอาละครับ แม่ โอ้โห ขอเสียงปรบมือต้อนรับนักมวยตะคุยแค่นี้ครับพี่น้องขอเสียงหน่อย ไม่มีที่ไหนครับที่นี่ที่เดียว ครับต่อ 3-1 ไม่ครบ3 ยกครับ ต่อ 21 ไม่ครบ3 ยกพี่น้องมวยคู่นี้ <laughs> ไม่รู้ใครจะชิงไปก่อน ไม่รู้ว่าใครจะชิงไปก่อน ครับ โอ้โหแล้วครับ ไม่เป็นไรครับเอาเสียงเฮ แข้งขวาเราจับทีมครับเราเดิน แม่แค่ก่อเชือก เรา ซ้ายเราตะเกียบมาไงโอ้ไม่ได้ไปยืดเย่เย่เย่ เทนี้จะเทนี้เย่ตะเกียบเทนี้ เอาแต่ดูมาครับเย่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  เอาเราจะเย่เย่เราแต่โดนทิ้ง แล้วไป ตะเกียบยิ้มแป้นครับนะครับ ลงมาครับทิศซ้ายมันขวาตะเกียบข้างขวาตะเกียบ เรายืดมือ เสียแล้ว โอ้แต่ว่า ลงไปดูแม่ลองครับลองเมื่อการจะโอนเลิกนี่แล้วเตะล่างครับนี่คือเรา ทีมครับบัดขวาครับเรา ไม่ได้แดงว่าไงโกรธไหมโกรธไหมโกรธไหมโกรธโกรธเข้าไปโกรธเข้าไปโกรธไหมเราต่อยขวาไม่ได้ไว้เอาต่อยขวา ไม่ได้เอาเดินไป ไปถูกต้องโอ้ เอาตอนนี้เริ่มจะโกรธแล้วนะครับความโกรธเริ่มจะเพี้ยนไปความเหนื่อยเข้ามาแทนแข้งขวาเรานี่ไม่ถึง หมดยกที่หนึ่ง ให้น้ำไม่ได้ไปก่อนครับโอ้ สู้ละบางคนถ้าสู้ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย เอ้ยสู้ละอันนี้มันดับกูเอ้ยเนาะ โอ้ยครับมันก็เตะลงเลย ผู้หมวดสนใจไหมมวยอย่างนี้ โอ้หาชมยากนะเพราะว่าเมื่อวานนี้นักเลงทั้งคู่นะนี่ นักเลงมันต้องเจออย่างนี้เอาให้ น้ำลายเหนียวไปเลย นะ เดี๋ยว นี่ครับนักเลงรุ่นเก่ามันต้องเจอแบบนี้ ไม่ต้องไปเนวินหรอก <laughs> มาสายนี้เราก็ได้เนาะสายพ่อบุญสวยนี่จะให้ต่อยกันจนน้ำลายเหนียวซะเลย <laughs> จะซ่าอีกไหมพรุ่งนี้ เตรียมห้องน้ำพิเศษให้ด้วยนะครับพี่น้อง ที่เป็นญาตินะครับเตรียมห้องน้ำพิเศษไว้ให้ด้วยพรุ่งนี้ ผมคิดว่าโอ้นั่งอือเนี่ย ลำบากเนาะขาจ่าสู้รู้สู้จับมือกินเลย เอาละครับยกที่สอง อึ๊บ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 เยอะๆไปเถอะเยอะๆไปที่ไหนเยอะ ว่าได้ว่า เรา เอาอี อย่าทิ้งเต้นหรอทิ้งเต้นหรอ เยอะๆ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 เยอะทิ้งทิ้งเยอะๆยาเตะกว่าเตะกว่าเตะกว่า ไอ้ตาไอ้ซาซอบบ้านเธอนะบ้านเกียรติเนี่ยบางคน เราเก็บเสาเพิกแต่เด้อแต่ขนมเพิกจะนะ หนักคลัง เยอะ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 เช็ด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 ไม่ใช่เอาไปอย่างนั้นเก็บเอาไปเก็บเก็บได้แล้วเก็บได้เลยเอาได้ได้บอกเก็บได้ได้ได้ไปก่อนได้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 เยอะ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  โอเค ไอ้บางยาบางไปจื้อเลยเก็บเยอะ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  ไอ้ไม่สรุป อ่ะ ยี่ซอยนี่ยุ่นกระดาษแต่เริ่มตั้งไงนี่ปรับโยเต้ากูนี่ปรับโยเนาะ ปรับโยเลยกูนี่เนาะอีไปปรับโยเลย เยอะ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  เยอะเยอะมาตับไปเก็บยาเขาเพชรโอ้ ตาตะเกียบเจ็บบ่จับกวง เอ้ยลูกเรารุยบอลู ไอ้ตาเอ้ยซาซอบมาเลยเธอเราเมียกันนั่งแต่เด้อ ไอ้ใจแต่พ่อกระซับ สเวเสียสเวทั่ว เยอะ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 มาเรากี่เยอะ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 เจ็ดหรอเนี่ยพี่ใหญ่ก็ไม่เจ๊งเหาะเอ๊ะเยอะเยอะเกิดหอบใหญ่เกิดเหาะเยอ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 ะ ไอ้ฉากยี่รุยรุนไอ้โจ้แปดตบตะเกียบขัง เอ๊ะรอจังหวะดักเข่าแกจะดิแกจะดิแต่กำลังเกิด แกรอจังหวะดักเข่า ย้อยกรรมการช่วยปรับโยนะปรับโยกูนี่ปรับโยจะเมื่อไรยอมใจนะ เราจะ เนี่ยเนาะครับโยเนาะยังบาตัดสินได้จะเมื่อไรรถชาวรถเจ้าบุญเราทีนี้เอากีฬาครับโยที่จะเมื่อไรจัดการห้ายกด้วยครับท่าน เราเอาว่ากันห้ายกเราไม่ต้องตัดสินดีกว่าแล้วใครจะลงก่อนใคร <laughs> เอาแบบนี้ดีกว่าชัวร์ไหมพี่น้อง ชัวร์ไหม ชอบไหม ชอบอีกไหม ไม่เอาให้เขาว่ากันไปเลยห้ายกไปเลยก็ไม่ต้องตัดสินง่ายดีเลยใครจะลงง่ายดีผมไม่ได้โทษคือนักมวยเขายินยอมพร้อมใจ อายุก็เกินวัยแล้วยังไม่ถึง60แล้วครับแต่ละคนนี่ ครับเราก็ดูด้วย safe ด้วย <laughs> ว่าเรากินรุ่นบาททำไงแต่คะแนนก็ทำไมด่านใต้เต้นทำไมบาทให้ดู เตะกูนี่ลูก ถ้ากี่รับผิดชอบกูกี่เหรอ อะไรไอ้เธอแต่ห้องน้ำพิเศษตัวกี่พอ ก็กี่บาทด่าถอยกี่โดนติงสมบูรณ์นู้นทำไมกี่กันอะมุยข้างนอกกี่ก็ธรรมดาบ่ดูโอ้แต่กี่จัดนะ บางคนตัวมีต้องกี่แช่งคิว คือทำไมนักเลงป้าบางเราปราบกันเลย <laughs> จ่ายไปเสกอย่างเลยครับรวย <laughs> เอายกที่สามเหลืออีก3 ยกเด้อ อะไรครับ ต่อไปเป็นยกสุดท้ายครับ มวยคู่นี้ต่อยกัน3 ยกผมยอมเล่นนะครับยกสุดท้าย มาดูใครจะรับการชูมือครับระหว่างมณีแดงครับสิงห์บ้านนากับเราเกียรติตะเมา นะครับ จับด้วยกอดกันจุบกันด้วยครับกรรมการจุบกันด้วยไม่อยากโกรธกันนะต่อไปจะโกรธกันไม่ชกอีกแล้ว อย่าเกี่ยว ท่าดีทีเหลวหรือเปล่าอย่า แค่ขวาขวา แหม หมัดขวาครับแต่เรา รอจังหวะครับรอจังหวะดักขวาของเราทีมแต่เรา ทีมแต่เราไปขวาเตะขวาเตะขวาสูงต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้าย ต่อยขวาต่อยซ้ายอุ้ยขวาซ้ายแต่เรา เยตะเกียบ จำ เย สองนะ อย่าหักค่าแรงไปไงเนาะนี่เสร็จเลยอ่ะ ยายมันจะเล่าวิวัฒน์เพลงเทปโชว์ยายไม่เสิร์ชยาย อัพ เอาละครับตอนนี้มณีแดงครับโดนอีจะบัดโอ้ยตอนนี้ยังไม่ถึงแต่เราอย่าลุกไม่ลุกเลยเรา ทำไมในลบมา คอยติดตามเธ โอ้จับใจเลยเย้โอ้โหชนะน็อกเอาท์ยก3ครับเอาได้ นี่นะครับเราสิงห์ตาเมา มวยนี้เป็นประวัติศาสตร์ครับพี่น้องเป็นการสร้างสีสันสิ่งใดที่ผมพากไปครับผิดพลาดกราบขออภัยทุกท่านนะครับเป็นการหยอกล้อเพื่อความสนุกสนานครับทั้งนี้ทั้งนั้นลูกหลานทั้งหลายครับที่ ได้ชมได้เชียร์ก็ต้อง ดูด้วยความรักนะครับผมก็ขอกราบอภัยเพื่อสร้างสีสันครับเพราะฉะนั้นอาจจะหลุดปากพลาดพลั้งไปสักนิดหนึ่งครับก็ขอโทษเป็นอย่างสูงด้วยครับ